สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้มน้ำอัญชัญใบเตยนะคะ เอาไว้ทานเวลาร้อนๆกับน้ำแข็งค่ะ เราจะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ค่อยใส่ใบเตย ใส่ดอกอัญชันไป ถ้าเราน้ำไม่เดือดแล้วใส่ใบเตยไป ใบเตยจะไม่หอม มันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ ต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยใส่ใบเตยไป ไม่ต้องต้มน้ำแรงนะคะ เอาไฟกลางๆค่ะ แล้วอัญชันก็ใส่ลงไปในใบเตยเลยค่ะ จะได้ทั้งน้ำอัญชันและหอมทั้งใบเตยนะคะ จะใส่น้ำตาลทีหลังค่ะ เวลาเรายกลงแล้วเนี่ยค่ะ ค่อยใส่น้ำตาล เอาใบเตย เอาอัญชันออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะบีบมะนาวไปเล็กน้อยค่ะ ให้น้ำอัญชันนี้ออกเป็นสีม่วงสวยค่ะ ตอนนี้จะเป็นสีฟ้าๆนะคะ เพราะเรากำลังต้มอยู่ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ โอ้ย ตอนนี้อยากจะให้ทุกคนมาดมได้กลิ่นใบเตยนะ อันนี้ใบเตยบ้านค่ะ หอมมากเลยค่ะ นี่คือน้ำอัญชันใบเตยหอมค่ะ ต้มเองทำเองดูสิ สีสวยนะคะเนี่ย สวยมากเลย เห็นไหมคะ น้ำอัญชันใบเตย เดี๋ยวเราพอได้ที่แล้วเนาะ เราจะเอาใบเตยออกแล้วเอาดอกอัญชันออก แล้วค่อยใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยค่ะ แล้วบีบมะนาวไปน้อยนึงค่ะ ให้น้ำอัญชันสีสวยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไว้ดื่มกับน้ำแข็งเย็นๆค่ะ สดชื่นเวลาร้อนๆเนี่ยค่ะ เวลาเราร้อนเราก็ได้น้ำต้มสมุนไพรของเราเองค่ะ ไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่มเราต้มเองค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะเนี่ย ดื่มแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ย ใบเตยนี่ก็บำรุงหัวใจด้วยนะคะ บำรุงหัวใจลดเบาหวาน ลดความดันได้นะเนี่ย ถ้าเราจะใส่รากใบเตยลงไปอ่ะ โคนเหง้าของใบเตยลงไปก็ได้ค่ะ ต้ม อันเนี้ยจะเป็นสมุนไพรยาดีเลยนะคะ จะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ วันเนี้ยเป็นเวลาพักเที่ยงเราก็ว่างเนาะ ดูน้ำอัญชันสวยไหมเนี่ย เดือด เราให้เดือดไฟปานกลางไม่ต้องเดือดแรงเลยค่ะ เพราะถ้าเดือดแรงนะ มันจะเร่งไง นี่ไฟปานกลาง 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 เห็นไหม นี่ อุ้ย น้ำดำแล้วนี่ ถ้าดูอย่างนี้ดำนะ ไม่ออกสีฟ้า แต่ถ้าเราไปใส่น้ำมะนาวแล้วนะ เขาจะเป็นสีม่วงสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ เวลาเราเอาลงแล้วใส่น้ำตาลแล้วก็บีบมะนาวลงไปสีจะไม่เป็นแบบนี้เลยอะค่ะ นะคะ เราจะพอแล้วนะคะ เราจะจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ